สวัสดีครับผมอาจารย์ชูฟาร์มรู้แบ่งปันนะครับวันนี้เนี่ยไปรับตัว Server ที่ลูกค้ามานะครับ ปัญหาคือตอนนี้เครื่องบูตไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องต้องมาตรวจเช็คกันว่า ปัญหาคืออะไรนะครับแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะทำ ซ่อมตัว Server นะครับเราจะต้องทำความสะอาด Server ก่อนนะครับ หน้าตาตัว Server ที่เราไปรับมานะครับก็คือเป็นของตัว Dell ที สามสิบ นะ PowerEdge นะครับตัวนี้ อ่า นั้นปัญหาที่เรามองโดยรอบๆนะจากตัวเครื่องเนี่ย ข้างในเนี่ยมีฝุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ นั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำความอ่าทำก็คือเราจะต้องทำความสะอาดเครื่องก่อนนะครับ หลังจากทำความสะอาดเครื่องแล้วเนี่ยถึงจะ ตรวจสอบปัญหาอื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดฝาตัว Server มาดูนะครับว่าข้างในเป็นไงบ้าง วิธีการเปิดฝาตัว Server นะครับเราคือเรากดสลักตัวนี้ออกมานะครับแล้วเราก็ดึงออกมาตรงๆนะครับ เพราะว่าตัว Server เองเนี่ยจะมีสลักอยู่ประมาณนี้นะครับ นั้นเราก็แค่กดแล้วก็ถอดออกมานะครับ นั้นเดี๋ยวเราจะมาดูใกล้ๆกันนะครับ ข้างในก็มีฝุ่นพอสมควรครับแต่ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะ ทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดตัว Server กันก่อนนะครับ นะหลังจากที่เราทำความสะอาด Server เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบปิดฝาได้เลยครับ